When I see you.
Trouble will find you no matter where you go. No matter if you're fast, no matter if you're slow.
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน เขมนิจามิกรนะคะ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Save World Save Life ค่ะ รายการดีๆมีสาระนะคะ ที่รวบรวมเอาเหล่าซูเปอร์สตาร์ที่มีใจรักโลกนะคะ ร่วมกันมาช่วยกันหาวิธีการป้องกันวิธีการแก้ปัญหาโลกร้อนของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากแขกผู้มีเกียรติของเรา ซึ่งเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ขอพบกับบารักโอบามาค่ะ Hello.
ฮัลโหล
Can you speak Thai?
นิดหน่อย
Oh, okay. คุณโอบามาคะในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นถึงผู้นำทางการเมืองของโลกนะคะก็ว่าได้ ซึ่งทั่วโลกก็จับตามองว่าคุณเนี่ยเข้ามาจะต้องแก้ปัญหาโลกร้อนนี้ได้ ไม่ทราบว่าคุณมีวิธีการแก้ปัญหาโลกร้อนนี้อย่างไรคะ
ของผมนะครับ ก็จะมีตัวแทนที่เป็นเหล่าซูเปอร์สตาร์นะครับ มาช่วยกันลดโลกร้อนครับ เราไปดูวิธีแรกของเขาเลยครับ คนแรกนะครับก็จะเป็นคุณสมจิตจงจอหอ
คุณสมจิตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
ค่อนข้างเหนื่อยครับเพราะเพิ่งลงเครื่องมานะเมื่อกี้นี้
ไม่ทราบว่าคุณสมจิต Can you speak Thai?
นิดหน่อย
โอเคค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิ
เปลี่ยนผ้าได้นะคะ
แล้วก็ไม่บอก
มือข้างซ้ายเป็นอะไรอะคะทำอะไรอยู่
ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตน้ำไม่ค่อยได้อาบครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอมาดูหน้าที่ของคุณก่อนเลยนะคะ วันนี้คุณได้รับเป็นตัวแทนจากคุณโอบามานะคะ ว่าวันนี้จะต้องมาหาวิธีการแก้ปัญหาโลกร้อน คุณมีวิธีการยังไงคะ
สำหรับไอนะครับไอจะ ไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วรณรงค์ให้คนไทยและคนทั่วโลกหันมาใช้ cotton bag แล้วเลิกกินเด็กผู้ชายครับ
ใช้ cotton bag และเลิกกินเด็กผู้ชาย อ๋อ cotton bag ก็คือใช้ถุงผ้านั่นเองนะคะรณรงค์ให้ทุกคนใช้ถุงผ้า เป็นวิธีการที่ช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกนั่นเอง ขอขอบคุณคุณไมเคิลมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าการใช้การลดเด็กผู้ชายนี่ไม่รู้ว่าช่วยยังไงนะคะ ขอบคุณคุณไมเคิลค่ะ
สำหรับท่านต่อไปนะครับ ก็คือโลกอัน
พี่เสกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เสกครับพี่เสกมีวิธีการช่วยลดโลกร้อนยังไงคะ
ขอกิน M150 ก่อนนะครับ
แรงเกินใครใจเกินร้อยนะคะสำหรับพี่เสก ใช้วิธีการยังไงคะในการช่วยลดโลกร้อน
สำหรับเสกโลโซนะครับ เสกโลโซก็จะ ปิดน้ำปิดไฟและไม่ได้ใช้นะครับ และสำคัญ เก็บตังค์ไปซื้อ M150 นะครับ
ขอบคุณพี่เสกมากค่ะสำหรับวิธีการของพี่เสกก็คือปิดน้ำและปิดไฟเมื่อไม่ใช้นั่นเองนะคะขอบคุณพี่เสกค่ะ
แต่ไม่ไปพันที ไม่ไปพันที แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย
ส่วนท่านต่อไปนะครับ เขามาจากดินแดนที่ราบสูง อีทโปงลาง
คุณอีทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอีทคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างกับการได้เป็นตัวแทนของคุณโอบามาค่ะ
ดีใจมากครับดีใจหลายหลายครับ
แล้ววิธีการช่วยลดโลกร้อน ที่คุณคิดว่าคุณจะไปรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันเนี่ยนะคะ เป็นวิธีการยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้พี่ไมเคิลนะครับก็บอกว่าให้ใช้ cotton bag นะครับ อันนี้เราใช้กระเป๋าไม้ไผ่นะครับนั่นคือกระติบนะ
โอ้เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะคะ ใช้ดีใช้นานและใช้ทนไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกค่ะ ขอบคุณพี่อีทด้วยค่ะ ใช้กระติบแทนนะคะ ค่ะสำหรับตัวแทนของคุณบารักโอบามานะคะ ก็ได้
ใครครับเนี่ย
คุณโอบามาเตรียมมาหมดหรือยังคะ
ของผมหมดแล้วนะครับ
แล้วน้องคนนี้เป็นใคร
เป็นไงครับผม
น้องเป็นใครอะคะ
คือผมเห็นพี่ๆเป็นฮีโร่ในดวงใจหลายๆคนนะครับมาช่วยกันรณรงค์ลดโลกร้อนนะครับ ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งผมก็อยากจะช่วยพี่รณรงค์ลดโลกร้อนบ้างนะครับ
อ่ะแล้วน้องมีวิธีการยังไงในการที่จะมาหาวิธีการช่วยลดโลกร้อนคะ
อ๋อสำหรับผมนะครับ ผมจะปลูกต้นกระดาษ Double A ครับ
ปลูกต้นกระดาษ Double A แล้วช่วยได้ยังไงเหรอคะ
เอาพี่รู้ไหมครับ ต้นกระดาษ Double A หนึ่งต้น สามารถดูดกลืนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 3 กิโลกรัมต่อ1ปีเลยนะครับ ถ้าเกิดผมสามารถรณรงค์ให้คนไทย 60 ล้านคน สามารถปลูกกันคนละ1ต้น จะสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 180 ล้านกิโลกรัมต่อปีเลยนะครับ
โอ้โห วิธีการของน้องซึ่งจากคนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าทุกคนหันมาปลูกต้นกระดาษ Double A คนละ1ต้นเป็นอย่างน้อยนะคะ จะสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงปีละ 180 ล้านตันนะคะ เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นไหมคะว่าแค่คนธรรมดาเขาก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือเป็นฮีโร่นะคะ ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันด้วยมือของเราเองนะคะ ต่างคนต่างทำนะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นฮีโร่พิทักษ์โลกนี้ของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราคือ We are the real hero.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ